ก็ได้โดนดราม่านะครับกับสตรีมเมอร์สาวที่ด่าคน donate น้อย ว่าอย่าทำตัวจนหน่อยเลย และต่อด้วยเรื่องราวการเหยียดของเหล่าสตรีมเมอร์และต้นสายปลายเหตุมันจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan ติดใจแว่น OPHTUS เลยไปตำมาอีกอันหนึ่งกับรุ่น Phantom ป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมและจอมือถือ โค้งมนสวยแข็งแรง คุณภาพดีเหมือนเดิม ไอเทมสำหรับเกมเมอร์ ถ้ายังไม่มีก็รีบไปซื้อกันซะ ใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด 100 บาท สตรีมเมอร์ถือเป็นอาชีพยอดนิยมในปัจจุบัน เพราะหลายคนมองว่ามันง่าย งานสบาย แค่เล่นเกมก็ได้เงินแล้วเหล่าเด็กๆ หรือคนรุ่นใหม่ก็ใฝ่ฝันอยากที่จะเป็นสตรีมเมอร์ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะการที่จะเป็นสตรีมเมอร์ได้มันต้องมีจุดเด่น มี character และ entertain คนดูทำให้คนดูรู้สึกสนุก และกว่าที่จะมาถึงจุดที่มีผู้ติดตาม จนสามารถสร้างรายได้ได้นั้น มันต้องใช้เวลาทั้งแรงกาย แรงใจ มากพอสมควร ก็มีหลายคนที่สตรีมเป็นงานอดิเรก เพราะไม่สามารถทำเงินจากการสตรีมได้ และคนที่มีอาชีพเป็นสตรีมเมอร์จนมีรายได้ หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน มันก็เหมือนยอดพีระมิด หรือยอดภูเขาน้ำแข็งที่มันมีน้อยมากในไทย ผมแค่จะบอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็นสตรีมเมอร์ได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นสตรีมเมอร์แล้วสามารถหาเลี้ยงตัวเอง หรือครอบครัวได้ และช่องทางการหารายได้ของสตรีมเมอร์ก็มีอยู่หลายช่องทาง แต่มีเพียง 2 ช่องทางหลักๆ นั่นคือสัญญาจากต้นสังกัดหรือแพลตฟอร์ม เชื่อว่าถ้าเรายังไม่ดังหรือไม่มีชื่อเสียง ก็คงไม่มีใครมายื่นข้อเสนอให้เราหรอกถูกปะครับ ยิ่งเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่ ยิ่งหมดสิทธิ์เลย และรายได้ของสตรีมเมอร์ส่วนใหญ่มาจากการ donate หรือการสมัครสมาชิกจากคนดู ข้อนี้เนี่ยสตรีมเมอร์หน้าใหม่ชอบมากครับ เพราะเป็นรายได้ช่องทางเดียวที่เป็นแรงผลักดันให้สตรีมต่อไปได้ และการ donate เนี่ยถือเป็นเรื่องปกติที่แฟนคลับจะโอนตังสนับสนุนเหล่าสตรีมเมอร์จะโอนโดยตรงหรือผ่านแพลตฟอร์ม ก็แล้วแต่ตามสะดวก ซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีระบบการ donate ที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็มีสตรีมเมอร์สาวดาว TikTok ที่มีนามว่าแคเรนได้รับเงิน donate จากคนดูเป็นจำนวนเงิน 1 ดอลลาร์ แทนที่สตรีมเมอร์คนนี้เนี่ยจะดีใจและขอบคุณคน donate แต่สตรีมเมอร์สาวรายนี้กลับไปแขวนคน donate ซะอย่างนั้น และบอกว่าเลิกจนได้แล้วนะซะอย่างนั้นนะครับแคเรนเธอเป็นสตรีมเมอร์และ TikToker ชื่อดัง ถึงแม้ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์อยู่บน Twitch แต่เธอก็เป็นเพียงสตรีมเมอร์หน้าใหม่ที่มีผู้ติดตามเพียง 6,000 คน เธอโด่งดังมาจากการทำ TikTok ที่มีผู้ติดตามถึง 400,000 คน และบน IG มีผู้ติดตามถึง 100,000 คน ซึ่งก็ถือว่าเธอเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควร และคอนเทนต์ส่วนใหญ่ของเธอก็จะเป็นพวกอ่างน้ำร้อน หรือว่าไลฟ์สไตล์ โดยเหตุการณ์ในตอนนั้น เธอก็ได้สตรีมคุยกับคนดูอย่างปกติ แต่ก็ได้มีคนดูหรือแฟนคลับ ได้ donate เงินมาให้เธอเป็นจำนวน 1 ดอลลาร์หรือประมาณ 35 บาทไทย แทนที่เธอจะดีใจและขอบคุณคนดูคนนั้น แต่เธอกลับแขวนคนที่ donate เงินมาให้ และขู่จะแบนอีก แล้วไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกันหน่อยดีกว่าฮะ
Did you just send me $1 USD? What am I gonna buy with that? No, Harge, don't be a pussy. You be first. Come on, let's go. Don't be poor.
You already did $1. Guess what? I'm literally getting 60 cents. Okay, you don't sub right now. 3, 2, 1, you're getting banned. 10, 9, 8, 7.
คือในคลิปเนี่ยเธอบอกว่าเธอจะได้ 60 เซนต์ในค่าเงินดอลลาร์เนี่ย100 เซนต์เท่ากับ 1 ดอลลาร์ และการ donate ผ่าน Twitch จะมีการหักเปอร์เซ็นต์กับสตรีมเมอร์แบ่งกัน 60-40 ถ้าคนดู donate มา 1 ดอลลาร์จะเข้าสตรีมเมอร์ 60 เซนต์และเข้า Twitch 40 เซนต์นั่นเอง ซึ่งเธอมองว่า 60 เซนต์เนี่ยมันน้อยมากมันซื้ออะไรไม่ได้ แต่ปากเธอก็แซบไปหน่อยไงที่ไปด่าว่าเขาจน และมีการบังคับให้กด sub ด้วยถ้าไม่ sub เนี่ยเธอก็ขู่ว่าจะแบนอีก ซึ่งการ sub หรือการสมัครสมาชิกก็ต้องจ่ายถึง 69 ดอลลาร์ ถ้าแฟนคลับคนนั้นเนี่ยไม่ยอมกด sub ช่องเธอ เธอก็ขู่ว่าจะแบนฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าคำพูดคำจาบางอย่างของเธอเนี่ยก็ทำให้กลายเป็นประเด็นดราม่า และก็ได้มีสตรีมเมอร์และยูทูบเบอร์ชื่อดังหลายคนออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างยูทูบเบอร์1ล้าน sub คนนี้ก็ได้ออกมาทวิตเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าจะแบนผู้ชมเพราะ donate 1 ดอลลาร์มันเป็นเรื่องน่าตลกนะ พร้อมแท็กไปหาแคเรนฮะ ทางแคเรนเนี่ยก็ออกมาโต้นะครับบอกว่าฉันแบนเขาจริงๆ เพราะว่าเขา toxic ในช่องแชทฉันไม่ได้แบนเขาเพราะเขาไม่ได้ donate หรือกด sub ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเธอไม่สมควรพูดแบบนั้น มันมีวิธีการพูดอีกหลายๆอย่างมากๆ หรือไม่พูดจะดีที่สุด เพราะการเหยียดเรื่องรูปร่าง หน้าตา ฐานะ สมัยนี้เนี่ยเขาไม่ทำกันแล้ว และสิ่งที่สำคัญที่สุดสตรีมเมอร์กับการ donate เนี่ยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วครับ ผมก็รู้สึกแปลกใจนะครับ เพราะมันดูย้อนแย้งไปหมดเลยอะคือเธอเป็นสตรีมเมอร์และเปิด donate พอคนดู donate มา แต่เป็นจำนวนเงินที่น้อย เธอก็ไปด่าคนดูซะอย่างนั้นน่ะ แล้วเธอมาเป็นสตรีมเมอร์ทำไมวะ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีเรื่องราวการเหยียดของสตรีมเมอร์ที่เป็นกระแสแรงอีกคนเนี่ยก็น่าจะเป็นทานุคานะ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ไปหาดูกันได้นะฮะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับ ผมขอเล่าเรื่องย่อๆแล้วกันนะครับ คือทานุคานะ เธอเป็นนักกีฬา Esport และสตรีมเมอร์ใน game Tekken และที่สำคัญที่สุดคือ เธอมีแบรนด์เครื่องดื่มชื่อดังอย่าง Red Bull เป็นสปอนเซอร์ โดยเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ เธอได้สั่งอาหารจากแอปพลิเคชันหนึ่ง และคนส่งอาหารเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีความสูงประมาณ 165 เซน หลังจากได้รับอาหารเสร็จนะครับ คานะเนี่ยเธอก็ได้เอามาบ่นใน stream บอกว่าผู้ชายสูง 165 เซนเนี่ยตัวเล็กไปนะ มันไม่ไหวเลย บอกตรงๆนะว่าผู้ชายสูงไม่ถึง 170 เนี่ยไม่ควรได้รับสิทธิมนุษยชนหรอก คนที่สูงไม่ถึง 170 ให้ระลึกไว้เลยว่าไม่มีสิทธิ์เท่าคนอื่น และจากประโยคสั้นๆเพียงเท่านี้แหละครับ มันก็ได้กลายเป็นดราม่าอย่างรวดเร็ว จนเธอต้องออกมาขอโทษ แต่สถานการณ์เนี่ยมันก็ยังไม่ดีขึ้นครับ ซึ่งทาง Red Bull สปอนเซอร์หลักของเธอ ก็ได้ประกาศถอนสปอนเซอร์ พร้อมกับบอกว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน และทางต้นสังกัดของเธออย่างไซคอบก็ได้ไล่เธอออกจากสังกัดพร้อมยกเลิกสัญญา ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเธอ stream เธอก็พูดประมาณนี้อยู่แล้วครับ ครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีดราม่านะ เธอได้พูดเหยียดผู้หญิงหน้าอกครับเอ แต่ก็ดราม่าไม่หนักเท่าครั้งนี้ หรือจะเป็นดราม่าใหญ่จากทางฝั่งยุโรปฮะ เป็นการเหยียดเชื้อชาติที่นัวที่สุดนะ กับการแข่งขัน Twitch Rival ของเกม Rust ซึ่งเป็นการแข่งระหว่างสตรีมเมอร์โซน NA กับโซนสเปน และลาตินอเมริกา ทั้งหมด 80 คน เป็นการแข่งขัน 48 ชั่วโมง แบบไม่หยุดพัก คือด้วยการแข่งที่มัน real time ครับ และ time zone มันต่างกัน ทั้ง 2 ทีมเนี่ยเลยตีบ้านคนละเวลาฮะ และก็ได้เกิดเรื่องเมื่อสตรีมเมอร์ทางฝั่ง NA ได้ไปขโมยเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่บนหลังคาบ้านทีมสเปน จนทางแอดมินเนี่ยได้มีการประกาศว่าสามารถ raid บ้านหรือบุกฐานกัน ในเวลาที่กำหนดเท่านั้น ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทั้ง 2 ทีมก็ผิดกฎกันยับยับครับ และจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆสะสมกันมาครับ จนเป็นชนวนผิดใจกันทั้งสองฝ่าย และทางฝั่งสเปนก็ได้ไปเจอคลิป stream ที่ฝั่งสตรีมเมอร์อย่างพี่โทสนั่งคุยกับแอดมินเซิร์ฟและได้มีการเสกปืนให้กัน ก็โอ้โห ก็เป็นเรื่องสิครับ ทางฝั่งสเปนก็บอกว่า เฮ้ย เนี่ยคลิปนี้มันเป็นหลักฐานชัดเจนว่าแอดมินเนี่ยเข้าข้างทางฝั่ง NA และมันถือเป็นเรื่องที่ไม่แฟร์มากๆ แต่ทางพี่โทสเนี่ยก็ออกมาบอกว่าไม่ได้ให้แอดมินเสกปืนให้แบบนั้น แค่อยากได้ skin ปืน เลยให้แอดมินเนี่ยเสกให้ และปืนที่แอดมินเสกให้เนี่ยมันก็เป็นปืนชนิดเดียวกันกับที่เขาถืออยู่ มันไม่มีประโยชน์หรอกนะ ที่ถือปืนชนิดเดียวกัน 2 กระบอกนะและอีกอย่างคะแนนทางฝั่ง NA ก็นำทีมสเปนไปไกลแล้ว ทีมสเปนน่ะตามไม่ทันหรอก ซึ่งทางฝั่งทีมสเปนก็ได้มีการประท้วงอยู่หลายครั้ง และแฟนคลับทีมสเปนเนี่ยก็เกิดความไม่พอใจ ก็ได้มีการมาป่วนสตรีมเมอร์ทางฝั่ง NA และที่สำคัญที่สุดกัปตันของทางฝั่ง NA คือพี่โทสเนี่ยแกเป็นลูกครึ่งไต้หวันกับแคนาดาฮะ หน้าพี่แกเนี่ยเลยออกไปทางเอเชียหน่อย ก็ได้โดนเหยียดเชื้อชาตินะครับ ก็ได้มีการส่งรูปหมา แล้วก็บอกว่านี่น่ะ คืออาหารมื้อต่อไปของแก คือเหมือนก็บอกว่าคนเอเชียเนี่ยกินหมาอะไรประมาณนั้นนะครับ และสุดท้ายนะครับจากการประท้วงไม่สำเร็จของทีมสเปน ส่งผลให้ทีมสเปนเนี่ยออกจากเกมระหว่างการแข่งทำให้การแข่งนั้นเนี่ยจบลงด้วยชัยชนะของทางฝั่งทีม NA ซะอย่างนั้นน่ะ และสตรีมเมอร์ของทีม NA ก็โดนเหยียดเชื้อชาติกันเพียบครับ ทั้งชาวทั้งเมนโด ก็โดนเหยียดเชื้อชาติกันหมดฮะ แทนที่จะเป็นการแข่งที่กระชับมิตร แต่กลายเป็นการแข่งสุดดราม่า เอาจริงๆนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมีรายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะครับ คือทั้งสองทีมเนี่ยบัฟกันยับยับอะครับ และนี่คือเรื่องราวบางส่วนของเหล่าสตรีมเมอร์ที่มีการเหยียดคนจน และเหยียดเชื้อชาติกันฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย สามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ